สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดากกอกนะคะแม่ดาก็จะพามาลอกนางหวานนะคะ เก็บมาแล้วก็มานั่งมานั่งลอกกันค่ะ
ลอกนางหวานนะคะกับสมอนชาแนลนะคะกับแม่ดานะคะนี่สมอนชาแนลค่ะ
กับ คุณสมรชาแนลนะคะ จะช่วยกันลอกนะคะ
นี่ ช่วยกันทำนะคะ กับแม่ดานะคะ ไม่ต้องถ่ายเอาน้อง
ไม่
ให้น้องถือกล้องให้แม่หน่อยให้ถ่ายให้เห็นหน้าสองคนเด้อ
อัน ถือให้แม่หน่อยลูก เออถ่ายให้เห็นสองคนเด้อ
ถ่ายเอา นี่ถ่ายเอาเห็นอันนี้ด้วยนะลูก
แค่ห้านาที
เอาห้านาทีก็พอลูก
นี่ เราก็มาก็จับลอก
เนี่ยจับลอกอย่างนี้นะคะ
ลอกดึงออกให้หมดเลยค่ะ
เนี่ย แล้วก็หักเอาแกงข้างในนะคะ แล้วก็แกงใส่หมูนะคะ
นี่
แล้วก็ใส่ผักผักหวานด้วยนะคะ
เยื่อใยมันนี่ดึงออกให้หมดเลยค่ะ
อุ้ยรถอะไรเนี่ย FC จะให้ดูรถอะไรเนี่ยเขาไปเร็วมากเลย
อุ้ย เดี๋ยวก็จอดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จอดแล้ว
FC รถอะไรอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงไปค่ะไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวค่อยมาดูอีลอก
มา
เดี๋ยวจะพาไปดูนะ
ไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีลอกเหมือนเดิมค่ะ
เจ๊เจ๊ ไปได้แล้ว
ไปดูค่ะ ไปดูรถสวยค่ะ ไม่รู้มาจากไหน เราไปถามกันนะคะ โอ้โห วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่ง
รถคันนี้ผมเคยเห็นอยู่
สวัสดีค่ะมาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากสกลนครค่ะ
ค่ะ โอ้โหสวยมากเท่มากเลยค่ะ
มาเซอร์ไพรส์ลุงพลแต่ไม่อยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ผมยังไม่เข้าใจ ค่ะ อัน
โหใส่เสื้อฮักนะสกลนคร
ใส่เสื้อให้สกลนครค่ะ
สวยค่ะ สวยสวย
อันนี้หมวก อันนี้หมวกนะคะ หมวกหมวกหมวกป้าแตนสั่งจะเอามา
ค่ะ
เอามาไลฟ์สดค่ะ เดี๋ยว
ดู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 
ยังไงถ่าย
อ๋อนี่ร้านผ้าขามไหมเนี่ย
ร้านพระคามจ้า
ร้านผ้าคามค่ะจำได้
คิดว่าใครตายแล้วใส่แว่นจำไม่ได้เลย
ร้านพระคาม ร้านไทยนิยมคามสวยค่ะ
ผ้าคามรำสวยเนาะค่ะเนาะ
ไทยนิยมครามสวยค่ะ
ก็วันนั้นรำสวยไง
อ่า ตั้งตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ลุงพลกับป้าแตนค่ะไปขี่รถมาจาก
ค่ะ
ป้าป้าแตนบอกว่าเจ้าจะมาบอก
สกลเลย จ้า ก็เลยไม่เจอป้า
นี่
สวยค่ะ
ส่วนรถรถคันนี้นี่น้องชายค่ะ
ป้าแตนเป็นคนบอก
คนติดสวิตนะคะ
เขาเรียกมอเตอร์ไซค์รถอะไรครับ
นี่คนขับนะคะ
อันนี้เป็นเป็นเครื่องรถยนต์ค่ะ รถยนต์มาผ่า
นึกว่าฮาร์เลย์ก็ไม่ใช่
เอาสาธิตหน่อยลูก
สามล้อก็บ่แมน
สามล้อกับโบแมน
อ่าหลบหลบหลบ
ยักษ์ซีแมนมันหยังละบาดเพิ่น
มาจะพูดบอก
ฮาร์เลย์ก็บ่แมน
จ้าทำมาจากสกลค่ะ
ดัดแปลงทำเองมันเอายังไงเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับ เดี๋ยวขับให้ดู
นี่ค่ะ
ก็ได้นะจ๊ะเร็วทำไมนะเนาะ
ขับมาจากสกลค่ะ
ขับมาจากสกลเลยค่ะ
คือคำแท้
หมวกนี้เป็นหมวกป้าแตนจะเอามา
โอ้ไม่รู้จะเรียกรถอะไร
อ่าป้าป้าแตนเพิ่นสั่งค่ะ
ดู
เอามาให้ป้าแตนสิบใบ
ดูนะคะดูรถนะคะ
งามงาม
นี่ นี่ โอ้โห มีอุปกรณ์ด้วย
เนี่ยคนไม่น่า คนมันไปทางหน้าปูนคนไปทางหน้าปูนแล้วไป
ค่ะ
แล้วขี่วนไปตรงนู้นก่อนได้อยากได้รูปตรงค่ะสวัสดีค่ะขี่มาเซอร์ไพรส์
ดูจะขับให้ดูแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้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 ดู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 แม่นี่ นี่ นี่แหละค่ะ ดู คนก็มารุมถ่ายกันนะคะ
ขออนุญาตนะ
นี่ค่ะ จะคอยาวไปไหม
โอ้โห ดูล้อนะคะ ดูล้อ
ค่ะ คอยาวไปไหมหรือว่า นี่
โอ้คอยาวมาก มีคันเดียวนะคะ ในประเทศไทย
มีทะเบียนไหมลูก
มีคันเดียวนะคะ เป็นรถประกอบเหรอะคะพี่
เออ
ไม่ แม่เห็นปุ๊บ
ค่ะ
จำรอยยิ้มได้
เข้าบ้าน
จำรอยยิ้มได้แล้วก็จำเสียงได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็น้องเพชรนะคะ เป็นภรรยาของเจ้าของรถคันนี้นะคะ
อืม
สวยไหมคะภรรยาคนนี้ เป็นภรรยาของเจ้าของรถคันนี้
นี่อ๋อ
ค่ะ
ภรรยาเจ้าของ
อ่า นี่เสื้อคาม เสื้อคามของร้านไทยนิยมคามเปิดลายนาคี
สวยค่ะ สวย
แต่แต่เราปักสกลนคร ค่ะป้าจะมาเซอร์ไพรส์คุณลุงกับป้า
สวัสดีไม่ดา
สวัสดีค่ะอ่ะพี่เพิ่งมาบ่
เจ้า
ทำเองค่ะทำเอง
ตุ๊กตาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่นิ่มเห็นไหมจำไม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ